แน่นอน ด้านล่างคือสคริปต์สำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ แปดร้อย คำเป็นการรีวิวรถ Toyota Matrix ปี สองพันยี่สิบห้า อย่างละเอียดโดยครอบคลุมภายนอกภายในสมรรถนะและราคาของรถพร้อมแปลเป็นภาษาไทยตามที่คุณขอ ไม่มีหัวข้อไม่มีคำว่า ยินดีต้อนรับกลับมา สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Toyota ที่หลายคนจับตามองนั่นก็คือ Toyota Matrix ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งกลับมาพร้อมกับการออกแบบใหม่หมดจด พร้อมทั้งเทคโนโลยีและฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากมาย ซึ่งอาจทำให้คุณต้องพิจารณาเพิ่มเข้าไปในลิสต์รถยนต์คันถัดไปของคุณเลยก็ได้ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลย Matrix สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้น เส้นสายตัวถังดูเฉียบคมและลื่นไหล ด้านหน้าเด่นชัดด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงหกเหลี่ยมพร้อมไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวให้ความรู้สึกสปอร์ตและแข็งแรงในเวลาเดียวกัน ด้านข้างมีเส้นสายที่เพิ่มมิติให้ตัวรถดูยาวขึ้น ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ช่วยเติมเต็มความเท่ได้เป็นอย่างดี ส่วนด้านท้ายของรถก็ถูกปรับดีไซน์ให้ดูทันสมัย พร้อมไฟท้ายเลดแบบเรียวยาวที่ต่อเนื่องเข้ากับเส้นสายของรถได้อย่างลงตัว เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะพบกับความประณีตในการออกแบบที่เน้นความเรียบหรูและการใช้งานเป็นหลัก วัสดุที่ใช้ภายในเป็นวัสดุเกรดพรีเมียม เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้พร้อมระบบทำความร้อน เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง หน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด สิบจุดห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงจาก เจ บี แอล ที่ให้เสียงคมชัดรอบทิศทาง แผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายและไม่รกสายตา พร้อมไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่สามารถปรับสีได้ตามความต้องการ พื้นที่เบาะหลังมีความกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้อย่างสบาย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางใกล้หรือไกลก็ตาม และยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี สำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วย สำหรับด้านสมรรถนะ Toyota Matrix สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลและประหยัดน้ำมันได้ดีมาก การตอบสนองของเครื่องยนต์ทำได้ดีทั้งในการขับขี่ในเมืองและทางไกล แรงบิดมาไวและให้ความมั่นใจในการเร่งแซง สำหรับใครที่มองหาความประหยัด Matrix สองพันยี่สิบห้า มีรุ่นไฮบริดให้เลือกด้วยซึ่งใช้ระบบไฮบริดล่าสุดของ Toyota ที่ให้ความประหยัดน้ำมันมากกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร และยังปล่อยมลพิษน้อยกว่าถือว่าเหมาะมากกับยุคที่ราคาน้ำมันพุ่งสูงและคนเริ่มหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ระบบการสะเทือนของรถเซตมาได้อย่างลงตัว นุ่มนวลเมื่อขับผ่านถนนขรุขระแต่ยังคงให้ความมั่นคงในการเข้าโค้งและการขับขี่ที่ความเร็วสูง พวงมาลัยไฟฟ้าตอบสนองได้ดีแม่นยำ ไม่เบาเกินไปหรือหนักเกินไปทำให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจตลอดเวลา อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบความปลอดภัย Matrix สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ไว้มากมาย ทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางจราจร และระบบเตือนจุดอับสายตาถือเป็นรถครอบครัวที่ให้ความอุ่นใจได้ทุกครั้งที่ขับขี่ สุดท้ายเรามาพูดถึงราคากันบ้างราคาของ Toyota Matrix สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน และประมาณ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นไฮบริดขึ้นอยู่กับออปชันและอุปกรณ์เสริมที่คุณเลือก ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เทคโนโลยีความประหยัดและระบบความปลอดภัยถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากสำหรับรถในระดับนี้ โดยรวมแล้ว Toyota Matrix สองพันยี่สิบห้า เป็นรถแฮชแบ็กที่ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องการใช้งานในชีวิตประจำวัน ความประหยัดความปลอดภัยและความทันสมัยเหมาะกับทั้งคนโสดที่ต้องการรถคล่องตัว และครอบครัวเล็กๆที่ต้องการพื้นที่และความสะดวกสบาย รถคันนี้คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยครับ ถ้าคุณอยากได้เวอร์ชั่นเสียงพากย์หรือสคริปต์ในรูปแบบที่ใช้กับโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ บอกได้นะเดี๋ยวจัดให้